ลูกสาวกับลูกชายนะพี่น้อง ซึ่งเอามาอยู่นำใหม่ๆเนาะ ก็สามมื้อนะพี่น้องเนาะ สามมื้อก็อาบน้ำ ก็อาบน้ำเดียว <laughs> แล้วก็อันนั้นเนาะ สาวไทเอามาอยู่นำนะ สาวไทยังบ่ทันได้ตั้งชื่อซ้ำ เพราะว่าเพิ่นน่ะขาวคือกันเบิดสองโต ก็บ่ฮู้ว่าสิตั้งชื่อหยัง โง่ อ่ะ ไป ไปไสก็ไป อย่ามาสอบ อย่ามากินนี่นะ มันบ่แม่นกิน โอ้ย อ่ะ สาวไทก็สิเฮ็ดบ่แน่นปานใด สาวไทเฮ็ดบ่อยากแน่นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังติเนาะ อ่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ เออ ก็ได้อันที่หนึ่ง ขุด ขุดลูก ขุด กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศ สาวไทก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทสาวลาวเซโนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะบ่มีหยังหลาย พี่น้อง เอฟ ซี หันอยากเบิ่งสวนผักสาวไทว่าไปฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ มื้อนี้สาวไทก็สิมาอัปเดตให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ แบบคร่าวๆกันหรือว่าแบบสวนสาวไทนี่ได้ปลูกหยังแหน่ไปเนาะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี เอามาให้นี่สาวไทปลูกหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เออ เราก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีอีหยัง สาวไทก็บ่ได้ลงคลิปไป อ่า สองมื้อแล้วบ่ ประมาณสองมื้อบ่ เออ มันมื้อหนึ่งสองมื้อนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะ <laughs> บ่ฮู้สิเฮ็ดคอนเทนต์หยังแหน่ บวกกับ อ่า การเฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทก็เฮ็ดสวนไปนำ ก็ถ่ายคลิปบางเทื่อก็ได้ บางเทื่อก็บ่ บางเทื่อก็แล้วอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ดองไว้ดองไว้เนาะคลิปก็ เออ แต่ก็ยังบ่ได้เอาลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าๆพี่น้อง สาวไทตื่นแต่ห้าโมงตรงเนาะ ก็ยังมืดๆอยู่ แล้วก็พอดีแหละ ตื่นมาก็ อ่า นึ่งข้าวเนาะ ดังไฟนึ่งข้าว แล้วก็ต่อมาก็คือแบบมาเลาะสวนลิ้น ยังบ่ทันได้ล้างถ้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะ เออ เวียกเรือนเราก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าเราก็เฮ็ดแต่ดึกไว้เนาะ เพราะว่าเราตื่นแล้วเราบ่อยากนอนต่อ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง นอนบ่หลับนะพี่น้องเนาะ เออ ก็สิมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสาวไทสิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งว่าสาวไทน่ะได้ปลูกผักหยังหยังลงไปแหน่ แล้วก็ อ่า สวนผักสาวไทเป็นแนวใดเนาะ มีจักหนาจักหนาเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นสวนผักที่น้องสาวไทอันขุดไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็เราก็ได้อันปลูกผักไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ แต่ว่าเพิ่นจักว่าในหยัง ในหยังอันปะไว้บ่อนใดแหน่ สาวไทอันนี้บ่ สาวไทบ่จื้อเนาะ สาวไทบ่ได้มาเบิ่งนำ เพิ่นก็คือสิแม่นหว่านพวกอันผักกาด ผักกาด อันผักกาดน้อย บ้านเราเอิ้นว่าผักกาดตดเนาะ แล้วก็สิเป็นพวกผัก ผักชีใบเลื่อย แล้วก็บัวละพาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละนี่เนาะ เอาพวกผักที่หว่านได้ซะก่อน นี่ก็แม่นหลังบ้านสาวไทยนะพี่น้อง ได้ถางหญ้าอิหยังเรียบร้อยแล้ว ก็กล้วยกะเนาะหนึ่งปี สองปี สามปี สี่ปีพี่น้อง ปีกล้วยเฮาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้เนาะ คอมเมนต์บอกสาวไทยเด้อผู้ใดอยากให้สาวไทยเฮ็ดเมนูปีกล้วยนะพี่น้องเนาะ เออเฮาสิแกงใส่กระดูกหมูอ่อมปีกล้วยบ่เนาะ เออเฮ็ดคิดหาแนวกินแล้วบัดนี้เพราะปีกล้วยของเฮามันก็ออกหมากแล้วเด้เฮาส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็ต้องตัดเนาะคันเฮาบ่ตัดแล้วมันลามไปเรื่อยๆแล้วหมากมันสิลีบพี่น้อง เออก็สิมีประมาณนี้แหละหลังบ้านสาวไทยเนาะสิหกหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> กวดๆยังบ่ทันได้เผาแล้วซ้ำเนาะก็สิว่า อ่า ขุดนานผักแหละสิเผาหญ้าใส่นานผักมันจั่งงามเนาะ อืมนานตัวนี้ก็คือยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นเด้อมีแต่ว่าเสียหญ้าและเอาหญ้าตัวเราเสียตัวมันแห้งมาจูดเนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยแบบดินดำงามเด้อพี่น้องดินดำๆเสียงามเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปไปกันเลยเนาะอันนี้ก็แม่นดินหน้าบ้านเนาะที่น้องสาวไทยขุดไว้แล้วพี่น้องก็สิได้ขุดอันแต่หากะหากะส่วนที่หนึ่งเนาะส่วนที่สองแล้วก็ส่วนที่สามยังบ่ทันได้ขุดนะพี่น้องเนาะอืมในอันทางมนๆอันนี้สาวไทยก็หว่านผักชีใบเลื่อยเพิ่มนะพี่น้องเนาะในนี้ค่ะ อืมตัวมันเม็ดมันหลายแหน่หั้นนะก็เลยบ่อยากให้มันจุจิกันก็เลยมาหว่านใส่นี่ตื้มเนาะอีกหน่อยหนึ่งค่ะกกดอกแคสาวไทยก็ว่าสิว่าแบบ อันนั้นเนาะตัดออกเพราะว่ามันจะงำเนาะพี่น้องเนาะอีกอย่างก็คือ ถ้าเราสิกินในอันดอกมันหมากมันก็มันสูงสาวไทยเอาบ่ได้คือเก่าเนาะยังเช้าๆเลยพี่น้องเลยเนาะตะเวนหากะพวมขึ้นเนาะนี่ก็ส่งสาวไทยไปโรงเรียนนะเพียงเนาะแบะมันก็กัดเบิดเลยนี่ค่ะมันก็ปลงใหม่ขึ้นมามันก็สิเป็นหน่อเนาะเพียงเนาะดิหน่อคือหน่อไม้นี่แหละจักกกอีหยังจักเขาเอิ้นว่ากกอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอืมคอมเมนต์บอกสาวไทยเด้อปลูกไปละล่านะบ่ฮู้ว่ากกอีหยังเนาะพี่น้องเนาะไทยก็วางแผนไว้ว่าบริเวณทางหน้านี่สาวไทยอาจสิปลูกดอกไม้ไว้หลายๆเนาะทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ดอกดาวเรืองสาวไทยสิปลูกเต็มไปเลยสาวไทยก็ได้หว่านดอกดาวเรืองที่สาวไทยอ่าเก็บได้หลังบ้านเนาะตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วแหละเดี๋ยวเรามาเบิ่งดอกดาวเรืองที่สาวไทยอันปลูกไว้นะพี่น้องเนาะหว่านไว้นี่เนาะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นอยู่บ่มันตัวนี้ออกหลายนะพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นออกน้อย จะเป็นอันดอกดาวเรืองเนาะประมาณสีเหลืองสาวไทยเอามาหว่านนะสีเหลืองแบบแม่นบ่สีเหลืองหรือสีส้ม <laughs> บ่จื่อเนาะมันมีกกหนึ่งที่มันป่งอยู่หลังบ้านเพราะว่าหลังบ้านสาวไทยนี่เคยเป็นอ่าสวนดอกไม้เก่าซี้นะเออแล้วมันมีเมล็ดมันในมันอยู่ในหั้นนะพี่น้องเนาะสาวไทยก็เลยแบบจับมาหว่านเลยซะ จับมาหว่านเลย อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเด็ดหญ้าออก กระถางหนึ่งผัดออกหลายหลายเนาะ กระถางหนึ่งผัดบ่ออก บ่ออกหลาย สงสัยแบบดินถมมันหรือว่าแบบมีแนวงำมันอะไรเนาะ เออ ดอกไม้สาวไทยว่าสิหาถังมาใส่เพิ่ม เพราะว่าใกล้สิฮอดตรุษจีนแล้ว เราต้องแซมดอกไม้แดงๆ อันนี้ปะไว้ เพราะว่าเวลามันออกดอกงามงามพี่น้องเอ้ย อยากถ่ายพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแฮงเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังออกดอกหน่อยหนึ่ง ประมาณส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เออ กำลังสิแบบกำลังสิใหญ่ กำลังสิ อ่า ขึ้นมาเป็นดอกใหญ่ๆเนาะ เป็นพุ่มใหญ่ๆงามพี่น้อง สาวไทยสิไปซื้อ อ่า กระถางมาเพิ่มนะพี่น้อง หากระถางมาเพิ่ม กระถางที่สาวไทยใช้ก็บ่ได้แม่นกระถางงามหรือว่าอิหยังดอก สาวไทยใช้ ใช้ทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์เนาะ โดยงบของเรา ก็คือสาวไทย อั่น เคย อั่น อ้ายสาวไทยเคย อั่น เฮ็ดเวียกเกี่ยวกับน้ำปลาโลมาซี้นะ เออ ไปหาบน้ำปลาโลมามาขายอยู่เรือนให้เขาเจ้ามาแบกเอาซี้นะ ตกเท่าใดห้าพัน หกพันนะพี่น้อง เออ แล้วก็ตุกใดที่มันแตกหั้นนะ เราก็มาตัดครึ่ง ตัดครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นถางดอกไม้ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เออ แล้วก็บัดนี้หั้นสาวไทยก็อยากได้ถังเพิ่มเนาะ สิ ก็อยากได้ถังแบบนี้แหละ อันนี้หั้นอยู่มาประมาณสี่ห้าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ประมาณประมาณสี่ห้าปีแล้วใช้รุ่นต่อรุ่น จนแบ บตั้งแต่รุ่นแม่สาวไทย อั่น ปลูกผักเนาะแต่เฮิงจนมาฮอดรุ่นนี้เนาะพี่น้อง จนสาวไทยแบบได้เรียนจบเนาะพี่น้อง เออ ปลูกหมากเพชรหมากพายอิหยังใส่เต็มเบิดเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทยก็มีแผนอิหยังหลายอย่างที่สิเฮ็ดสวนนะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันเฮ็ด บัดนี้สาวไทยสิไปเอา อ่า ผักหวานเนาะ เราสิมาผักหวานนี่มาก้าใส่ถุงดำๆคือเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราสิตั้งไว้อยู่ร่มซี้นะ หลายมื้อแล้วสาวไทย อั่น บ่ได้เอาในผักหวานเนาะ บ่แม่นหยังพี่น้องลืมเนาะ ลืมคักลืมแหน่ เฮ็ดกับสวนต้นทางหน้านี่ก็แบบแล้วก็เลาะไปเลาะมาแถวนี้ก็ <laughs> ลืมเนาะ สิเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้สิถ่ายคลิปแล้วก็เฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเลยซะเนาะ เออ มันจั่งเบิ่งนำกันว่ามันเป็นแบบใด สาวไทยเฮ็ดถูกหรือว่าเฮ็ดผิด ทุกคนก็สิได้แบบคอมเมนต์มา แล้วก็แบบให้คำปรึกษาเป็นที่ปรึกษาเนาะพี่น้องเนาะ อืม กับการเกษตร ที่จริงสาวไทยก็เคยเฮ็ดดอกปลูกผักนี่ กับแม่สาวไทย แม่สาวไทยก็ปลูกผักเลี้ยงสาวไทยนี่แหละ เลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้อง เลี้ยงลูกตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงผัวเพิ่นเนาะ ตอนเพิ่นยังอยู่ ตอนพ่อสาวไทยยังอยู่ ปลูกผักจนว่าลูกใหญ่เนาะพี่น้อง อืม บัดนี้เพิ่นก็สิสบายหน่อยหนึ่ง ลูกใหญ่เบิดแล้วก็บ่ได้อุกบ่ได้หยังอิหยังหลายเนาะ เออ ก็เป็นผู้ใหญ่ทำมาหากินของชีวิตไผชีวิตมันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแบบชีวิตของเพิ่นอยู่นะ เพิ่นก็ได้ อั่น เลี้ยงสัตว์ปลูก ปลูกผักก็สิปลูกบ่หลาย ปลูกพอกินดำนานสองนานนะ เออ เพิ่นอยากหยังก็ปลูกปะไว้ สาวไทว่าปลูกผักนี่อย่างน้อยอะ เฮาแบบบ่ได้ อันได้กำไรกำไรหลาย แต่ว่ามันก็ได้กินยาวนานนะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะการที่เราปลูกผักที่มันเก็บได้ตลอดซี้นะ คือผักอีตู่บัวละพา อ่า แล้วก็อิหยัง ผักอีตู่บัวละพา แล้วก็อิหยังน่ะ พวกที่มันแบบยืนต้น แล้วมันแบบสูงๆจักหน่อยหนึ่ง แล้วมันเก็บได้ตลอดนะ มันแล้วก็ปรุงมาใหม่ตลอดนะพี่น้องเนาะ เออ ใบกะเพราใบกะเพราซี้นะ แล้วก็หัวสิงไค ใบขี้หูด หัวข่า หัวขิงเนาะ แนวติดบ้านพี่น้อง ขาดบ่ได้เลย เพราะว่าแบบเรือนใดก็ต้องมีหั้นนะ เออ แต่ว่าแถวนี้เรือนสาวไทอะเขาบ่ได้ปลูกผักแหละ บ่รู้ว่าเป็นหยัง หรือว่าบ่ไหวค่าน้ำบ่เนาะ เออ แต่ว่าสาวไทก็อยากปลูกเนาะพี่น้องเนาะ สาวไทก็บ่ได้ไปไส พอได้เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง แล้วก็ปลูกไว้กินเองแหน่เนาะ อืม ทางหน้าสาวไทนี่สาวไทสิปลูกหน่อไม้มันเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็คือสิแบบ คือสิบ่ทันตรุษจีนเนาะ <laughs> คือสิบ่ทันตรุษจีนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แบบคันมันใหญ่ก็สิไปส่งขายบ่อนที่เขาเฮ็ดขายหมากเบงขาย หรือว่า อ่า บ่อนที่เขารับซื้อในยามมัน อั่น สิฮอดวันศีลวันพระเด้ เพราะว่าคนลาวเราหรือว่าคน บ่ได้ว่าแต่ อั่น แบบไกลเนาะ คนเซโนเรานี่มักไปเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง เออ ดอกไม้นี่ก็มัด มัดละยี่สิบบาท หรือว่าบางบ่อนก็อยู่ สมมุติว่าอยู่ตัวเมืองนี่ก็มัดละสี่สิบบาทพู้นเด้พี่น้องเอ้ย ดอกไม้ละล่าหั้นเนาะ คันไล่เป็นเงินบาทหั้นนะ เขาไปไล่แถวใส่ตัวเมืองนี่ดอกไม้เด้ เพราะว่าพื้นที่ในตัวเมืองหาบ่ได้หลาย เรือนเขาเจ้ามาจิจิกันเนาะ มันสิบ่มีพื้นที่ปลูกหลายคืออยู่เฮาพี้เนาะ เวลาเราส่งขายกันเนาะ ฝากต่างแขวงก็เห็นเขาเจ้าขายต่างแขวงเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอ้แพงเติบใดเนาะ เออ ดอกไม้อันกีบดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองกีบใหญ่ๆอ่ะ เออ กีบใหญ่ๆ แต่ว่าต้นสะไทบ้านนี่มันจะเป็นกีบน้อยๆนะพี่น้องเนาะ เออ สิเป็นประมาณนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราไปเอา อ่า เบี้ยผักหวานมาใส่ อ่า ถุงดำนำกันเนาะ เพื่อ อันเฮ็ดให้มันแตกราก ให้มันถึกดินแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มันอึดอัดแหละ มันอยู่ในอันกระถางน้อยๆนั่นเนาะ ไป เราไป อ่า ลงมือเฮ็ดนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง เราก็สิขุดเอา อ่า ดินในบ่อนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเป็นบ่อนจุดพักจุดขี้เหงื่อเก่าของสาวไทนะพี่น้อง เราก็ได้ค้นขี้เหงื่อออกเบิดมันก็ดินสีดำๆแหน่เนาะ สิมาขุดสิเลย สาวไทก็บ่ฮู้สาวไทเฮ็ดถูกหรือบ่ได้ เพราะว่าบ่เคยกล้าใส่ถุงดำมันจักเทื่อเนาะพี่น้อง สาวไททำถูกบ่ถูกบ่คอมเมนต์บอกมาให้สาวไทหน่อยเด้อดินดำดำพี่น้องเอ้ย ดินดำคือสาวไทเลยเนาะ ดินดำ ดินดำคือสาวไทเลยค่ะวะ อืม อ่ะเราก็ใส่ถุงนำกันเลย บ่เคยปลูกใส่ถังอันนี้จักเถื่อดิ เออเอิ้นบอกให้หมดเนี่ย ยังบ่ตื่นอยู่ นี่เราก็ใส่ต้นผักหวานลงไปเลยนะพี่น้องเนาะ ป้าเนาะ เพิ่นแตกเพิ่นคือสิอึดอัดแฮง ก็ผักหวาน แกะเสื้อออกก่อน อันนี้สิเป็นแบบทิชชู่บ่ออกก็ได้ที่เนาะทิชชู่ ป้าเพิ่นพอดีแตกแตกหน่อต่อในออกมาเรียบร้อยนะพี่น้อง ทิชชู่เราก็สิบ่เอาออกดอกเนาะ เพราะว่ามันให้ หรือว่าเอาออก เอาออกเนาะ นี่นะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลย เราก็ใส่ดินแบบนี้ อืม สิได้ที่แล้วเนาะดินก็ดำดำ ดินดำๆแบบนี้แหละสไทยแห้งหมัก มันงามพี่น้องเอ้ยปลูกหยังก็งาม ลูกสไทยก็มาเลยมา มานี่ ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อสำหรับพี่น้องเนาะมอสิเบิดแล้วมันดับไปเองเมื่อกี้นี้เนาะ เมื่อกี้นี้ก็ดับไปเองสไทยกำลังแนะนำโตลูกสาวลูกสาวสไทยเนาะมีลูกสาวกับลูกชายนะพี่น้องซึ่งเอามาอยู่นะใหม่ๆครับแล้ว สามมื้อนะพี่น้องเนาะสามมื้อก็อาบน้ำก็อาบน้ำมื้อเดียว <laughs> แล้วก็ อันนั้นเนาะสไทยเอามาอยู่น้ำแล้วสไทยยังบ่ทันได้ตั้งชื่อซ้ำเพราะว่าเพิ่นน่ะขาวคือกันบ่สองโตก็บ่ฮู้ว่าสิตั้งชื่อหยัง โน อ่ะไปจะไปใส่ก็ไป อย่ามาสอ อย่ามากินนี่นะมันเหมือนจะกิน โอ้ย อ่ะ สไทยก็สิเห็ดบ่แหนนปานใด สไทยเห็ดบ่อยากแหนนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่เป็นหยังติเนาะอ่ะก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ นี่ อ่ะก็ได้อันที่หนึ่งคุดคุดลูกคุด
อ่าพี่น้อง อันวันที่หนึ่งนี้แบตแบตสาวไทเบิร์ดเนาะพี่น้องเนาะสาวไทก็เลยแบบไปสากโทรศัพท์แล้วก็อ่าใส่ ใส่ดินแล้วก็ก้าเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอืมจนสวยพี่น้องจังว่า สากแบตได้เนาะ นี่นะพี่น้องเนาะสิเป็นประมาณนี้ ได้ สองสี่หก เจ็ดต้นเนาะเออที่จริงเพิ่นก็ผากมาหลายเติบดอกพี่น้องแต่ว่าสาวไทยหันแบ่งให้อันให้แม่สาวไทยไปปลูกอยู่นานำก็เลยยังสำนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นกกมะหุ่งเนาะพี่น้องเนาะสาวไทยก็เอามาเสียบไว้นะพี่น้องเนาะ เออเห็นกกมะหุ่งแถวเฮือนนะมันโป่งขึ้นมาก็อยากปลูกมันเนาะเฮาก็เอากกของมันน่ะมาเสียบไว้ในนี้เนาะแต่ว่า สาวไทยก็ยังบ่ฮู้คือกันว่ากล้าแล้วมันสิแบบ มันสิอยู่แล้วปลอดภัยอยู่บ่ <laughs> หรือมันสิเป็นจังใดเนาะถ้าติดตามนำกันตอนต่อไปนะเพียงเนาะเออก็สิเป็นประมาณนี้แหละที่เฮาเอามากล้าไว้นะพี่น้องเนาะที่จริงเพิ่นก็ฝาก อ่ากกผักหวานมาแล้วก็ถั่วดินแล้วก็จะเป็น อ่าของกิน แล้วก็อีสังอีก แล้วก็โอ้ยหลายอย่างพี่น้องเพิ่นฝากมาเนาะแต่ว่าสาวไทยก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงว่าเปิดกล่องหั้นนะเออสาวไทยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงตอนนั้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวไทยก็สิมาเฮ็ดคลิปที่ว่าก้าในไว้นะเพียงเนาะก้าอันต้นไว้ เนาะต้นอ่อนของมันไว้ เพื่อหยังก็คือจะไหนย่านเพิ่นเสียใจนะโอ้ยคลิปผู้อื่นอันฝากมาก็ยังเฮ็ดว่าซั่นเนาะเออแต่คลิปเพิ่นพอบ่เฮ็ดย่านเพิ่นน้อยใจนะเพียงเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังตอนนี้สาวไทยเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะแต่ก็ย่านหลายๆคนน้อยใจคือกัน <laughs> สาวไทยก็เลยเฮ็ดนะพี่น้องอืมก็สิเป็นประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้จนสวยสาวไทยก็ได้อันเอาน้ำไปโฮดบอนที่สาวไทยอันก้าในพักไว้ในหวานในพักไว้นะพี่น้องเนาะกระทาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะอืมไปเบิ่ง เบิ่งทีละก้าวของต้นไม้ <laughs> มันสิใหญ่จะขอจะขอมันสิใหญ่เฮาใส่เฮาใส่นะเพียงเนาะอืมกระถาติดตามนำกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ที่ฝากเครื่องฝากของมาให้สาวไทยรวมถึงพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะที่ว่า อ่าเบิ่งคลิปจนจบแล้วก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะสาวไทยก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็บ่มีหยังหลายมีแต่ว่า อ่ามาถ่ายทอดให้เบิ่งเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี ก็คิดฮอดคิดถึงสาวไทยเนาะเออมื้อใดก็ไปสวนหมักแตงพี่น้องผู้ใดอยากให้สาวไทยสาวไทยไปสวนหมักแตงอีกก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวไทยสิพาไปเบิ่งชีวิตของ อ่าพ่อแม่น้องโตนาเนาะ พ่อแม่น้องโตนาที่ ไปอยู่อันนะแม่ป้านะเพียงเนาะเพราะว่าแม่ป้านะเพิ่นอินดูเอ็นดูสงสารแล้วก็อยากให้มาอยู่นำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ว่าเงินได้เงินเดือนก็ ถามว่าเขาได้ก็ก็ได้ก็โดนๆเทื่อนะเพียงว่าช่วงยามบุญยามศีลหรือว่ามีเขามีเรื่องเดือดร้อนอีสังแม่ป้าเพิ่นก็ช่วยเนาะเออก็สิเอาประมาณนี้แต่ว่าสิให้ทุกเดือนนะเพิ่นก็บ่ได้ให้เพราะแม่ป้าก็บ่ได้ ร่ำบ่ได้รวยเนาะก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันอิหยังพอช่วยกันได้ก็ช่วยแต่ว่าเขาไปอยู่พุ่นน่ะก็ส่ำเรือนเองแหล้วพี่น้องปลูกเถียงให้เขาอยู่พร้อมเนาะ เออแต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเขาความทุกข์ความยากของเขาลูกน้อยลูกน้อยเราก็มีพี่น้องเอ้ยอันต้นน้องโตนาหั้นยังว่ายังบ่ยังบ่ทันได้เป็นผู้สุดท้ายได้มีผู้สุดท้ายอีกเนาะยังอัน ยังอันน่ะอยู่เนาะ ยังเปเอาอยู่นะเออยังอุ้มเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อหน้านี่สาวไทยออกไปนาสาวไทยกา สินำของอยู่ของกินไปให้เพิ่นแล้วก็เฮาก็ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อยากรับรู้ชีวิตการเป็นอยู่ของเขาสาวไทยก็สิไปถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะผู้ใดอยากเบิ่งอยากเบิ่งอยากฟังก็ อ่าคอมเมนต์มาเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วสาวไทยสิออกไปเนาะพี่น้องเนาะอืมสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ ขอลาไปก่อนนะเพียงเนาะหน้าพอกันใหม่เนาะเออ สาวไทยก็บ่ได้ไปไสดอกอยู่เฮือนอยู่ซ่านนี่แหละอัปเดต อ่าสิ่งที่สาวไทยได้เฮ็ดไปแต่ละมื้อเนาะสิ่งที่ เอฟ ซี ฝากมาเนาะก็สาวไทยสิใช้ให้มันเป็นประโยชน์เบิดซุสิ่งซุอย่างเนาะสิ่งที่ เอฟ ซี ใส่ฝากมาคือในผักนี้ได้กินยาวนานเลยพี่น้องเอ๋ยเออได้ปลูกไว้แยงพร้อมเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็สิได้ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ ผู้ใดว่างๆก็มาปลูกผักสอยสาวไทยนี่เด้อพี่น้องเด้อ